ขั้วลบต่อกาวเข้าเครื่อง ขั้วบวกต่อเข้าไดสตาร์ท ขั้ว B ผ่านฟิวส์เข้าสวิตช์ขั้ว B ออกขั้ว G ผ่านฟิวส์เข้าคอยล์จุดระเบิดขั้ว B ออกขั้วลบ เข้าหน้าทองขาว ไฟจะเดินผ่านลิ้นตัวนี้ พอเข้าเสร็จแล้ว ไฟจะย้อนกลับเข้ามาขั้วลบ ออกขั้ว 50 อันนี้คือสูบที่ 1 สูบที่ 3 สูบที่ 4 สูบที่ 2